สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมหรั่งโยรัชดากับ 3 นาทีไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับ เป็นเจ้า TOYOTA FORTUNER 2.8 V 4 Wheel ปี 2017 ไมล์เพียง 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับ น้อยมาก ๆ ครับ ราคาสุดพิเศษจริง ๆ เพียง 199,000 บาทเท่านั้นครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมสีโดยรอบครับ ภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ตัวออปชั่นต่างๆ ของเจ้าคันนี้ครับผม ไฟหน้าครับของตัวคันนี้ฮะโปรเจคเตอร์ครับพร้อม Daytime Running Light ครับไฟตัดหมอกล่างครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะฮะสีโดยรอบครับ ผมพูดได้เต็มปากครับว่าโคตรสวยครับ ที่เหยียบนะครับขึ้นนะครับตัวรถโครเมียมให้รอบคันนะฮะใครเห็นแล้วครับบอกเลยครับว่าไม่มีที่ติจริงๆครับ กับเจ้าคันนี้ฮะ มาต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาโชว์ห้องเครื่องนะครับตัวบอดี้กันบ้างนะครับ โยรัชดาของเรานะครับกล้ารับประกันกล้าการันตีครับว่ารถของเรานะครับทุกคันไม่มีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถัง หรือว่าคุณพี่ซื้อไปแล้วตรวจสอบว่ากอไม่มาครับผมรับซื้อคืน100%เต็มครับด้านหน้าครับตัวบอดี้รถครับตะเข็บด้านขวาครับอาร์คเดิมมาร์คเดิมครับคันหน้าครับสวยๆแบบนี้นะฮะ แกมด้านซ้ายครับสวยๆเช่นเดียวกันครับมาร์คเดิมตะเข็บเดิมครับเพจปี 2017 ครับแท้นะฮะตัวเครื่องยนต์ครับหัวน็อตเดิมครับไม่เคยแกะมาร์คเดิมทุกจุดของเขายังอยู่ครบหมดครับผมสติกเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิมไม่ลอกไม่ล่อนไม่เคยมีการแกะใดๆเกิดขึ้นครับผมครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับภายในของเจ้าคันนี้บ้างครับว่ารถไมล์30,000นะครับภายในจะเป็นยังไงครับกระจกนะครับปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ตัว push start ครับเป็น keyless push start ครับเบาะด้านขวาครับปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยครับเป็น 3 ก้านไมล์เพียงนะฮะ 31,517 กิโลเท่านั้นครับย้ำนะครับ 31,517 กิโลเท่านั้นครับผมบอกเลยครับว่าน้อยจริงๆครับของเจ้าคันนี้ฮะดูครับดูสภาพไม่เคยแต่งไม่เคยแต้มสีนะครับตรงนี้นะครับเป็น auto start นะครับอันนี้กันลื่นนะครับโหมดในการขับขี่นะครับมีโหมด Eco Car นะครับมีโหมด Power นะฮะในการขับขี่ครับเกียร์นะครับเป็นระบบออโต้นะครับมีขับ 2 ขับ 4 High ขับ 4 Low ครับผมจอกลางครับ touch screen นะครับพร้อมกล้องถอยหลังพวงมาลัยครับเป็น Paddle Shift นะครับเอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะครับเอาไว้ขึ้นเขาลงห้วยนะครับดูเบาะฮะดูสภาพเบาะโอ้โหผมการันตีครับว่าโคตรสวยจริงๆคันนี้ไมล์แท้แน่นอนผมการันตีครับ มาครับมาชมด้านหลังกันต่อครับ ประตูหลังนะครับของเขาเปิดไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER 2.8V ครับ 4 Wheel ปี 2017 ไมล์เพียง 31,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษจริงๆเพียง 199,000 บาทครับ ลูกค้านะครับ จองออนไลน์เพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ลดทันทีครับ 10,000 บาทครับ รับประกันหลังการขายให้อีก 2 ปี 20,000 กิโลครับ ฝากนะครับ กดไลค์ฝากกดติดตามครับ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ